สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวกันแล้วเนาะ เห็นหลายๆคนก็ ขึ้นเหนือนะฮะ ขึ้นดอยไปเที่ยวกันสนุกสนานนะครับ แล้วก็โชว์ภาพสวยงามหมอกสวยๆกันเลยทีเดียวนะ ยังไงก็ฝากความอิจฉาไปด้วยนะครับ ผ่านคลิปนี้ เพราะว่าผมไม่ได้ไปนั่นเองนะฮะ ใครไปเที่ยวตรงไหนอยู่ตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่ามันสวยไหมผมจะได้ไปด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ จะมาบอกว่ามีหลายท่านรั้งไมค์มาถามผมว่าการชำข้อไหลนะครับฟาโลหรือข้อไหลโคโลคาเซียนะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีในส่วนของข้อไหลชำยังไงได้ผลดีนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เขานะครับไม่สะดวกนะครับที่จะไปหาซื้อใบก้ามปูนะครับเพราะว่าบางคนทำงานก็ออกแต่เช้ากลับมาก็เย็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่มีเวลาช่วงจังหวะสั่งของมาอะไรอย่างเงี้ยจังหวะที่มันได้ของกับจะออกไปซื้อของมาเตรียมไว้มันก็ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรเพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีไหนไหมที่จะสะดวกที่สุด ในส่วนของคลิปนี้ก็จะมานำเสนออันนี้เลยที่ผมใช้อยู่ประจำแล้วก็มันง่ายมากๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นใน วิดีโอนี้ก็คือนะครับสแฟกนัมมอสนั่นเองนะครับนี่จะบอกว่าสแฟกนัมมอสมันจะมีหลายเกรดนะเพื่อนๆก็คือเพื่อนๆจะสั่งมาจากไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นของพวกอะไรฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์อะไรพวกนี้หรือว่าของ ยู เอส เอ ของญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่ของเกาหลีของจีนก็ว่ากันไปเนาะส่วนที่เห็นกันอยู่นะครับในภาพนี้ของผมเนี่ยจะใช้เป็นสแฟกนัมมอสของจีนสั่งมาจาก Shopee นะจะถูกหน่อยจะถูกกว่า Lazada สิบสอง แอล ผมสั่งมาห้าสิบกว่าบาทนะสั่งมาหกแพ็คก็ตั้งแต่กลางปีแล้วล่ะแล้วก็ช่วงปีใหม่ก็เคยสั่งมาแล้วช่วงปีใหม่เคยสั่งมาทดลองสอง สองแพ็คก็ถือว่าใช้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับสแฟกนัมมอสจีนแต่เดี๋ยวผมจะมีอะไรให้ดู อันนี้เป็นสแฟกนัมมอสจีนที่ผมใช้อยู่นะข้อเสียผมจะบอกว่าสแฟกนัมมอสจีนเนี่ยมันจะมีพวกเศษหญ้าพวกนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยว ถ่ายมือเดียวนะต้องขอโทษด้วย เนี่ยจะเป็นพวกเศษหญ้าอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วก็จะมีสแฟกแบบดำๆอย่างเงี้ย นะฮะเยอะมากพวกเศษหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะ นะครับแล้วก็ตัวสแฟกนัมมอสเองเนี่ยมันจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ครับเนี่ย พวกหญ้ามาอย่างเงี้ย เยอะเยอะมากๆนะแต่ว่าราคามันถูกไงถามว่าใช้ดีไหมมันก็ใช้ได้ อ่าพอสมควรครับมันไม่ค่อยฟูแค่นั้นเองมันไม่เหมือนพวกญี่ปุ่นหรือว่าของพวกอะไรอะฮอลแลนด์อะไรพวกเนี้ยพวก ยู เอส เอ พวกเนี้ยเขาจะค่อนข้างฟูดีอย่างผมนะคือ ชำสิบข้อไหลที่เห็นเมื่อกี้เนี้ยนะครับสิบกระปุกเนี่ยผมใช้ไปประมาณสักเจ็ดส่วนสิบ นะครับคือมันไม่ค่อยฟูนะฮะเราก็เราก็เหลือเนี่ยประมาณเจ็ดส่วนสิบก็เหลือประมาณเนี้ย ถ้าเดาก็น่าจะประมาณสักห้าหรือหกอ่ะหกส่วน กับสิบกระปุกที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นี้ เจ้าเจ้ากระปุกเมื่อกี้เนี้ยคือมันจะมีความใหญ่ประมาณกระปุกน้ำพริกอ่าไซส์ ไซส์ราคาห้าสิบบาทอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นกระปุกน้ำพริกไซส์ไซส์ราคาห้าสิบบาท นะเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ หลักการก็คือง่ายๆ แช่ผมจะแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็น้ำยากันเชื้อรานะครับไว้ประมาณสามสิบนาที ใครมีเวลาก็อาจจะสักชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้ครับแล้วก็บีบ หมาดๆคำว่าหมาดๆก็คือมันจะไม่แฉะนะฮะมันจะไม่แฉะ ก็คือมันจะมีความชื้นอยู่อะแต่ว่าอย่าให้แฉะมากนะครับเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนเนาะแล้วยิ่งช่วงนี้ด้วยคือเข้าหน้าหนาวด้วยพวกนี้ก็คือ อ่าความชื้นความแห้งอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างสูงนะฮะ ก็ไม่ควรจะแฉะมากก็ใช้คำว่าหมาดๆอันเอาละกันแล้วก็ลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆนะก็ใช้ประมาณนี้แล้วก็ยืนยันว่าจะใช้แบบไหนก็ได้นะผมว่าผมเคยใช้ ห่อละร้อยแปดสิบ ชำแต่ว่าชำมันอื่นนะมันก็โอเคมันก็ใช้ได้แล้วก็ลองมาใช้ของจีนตัวเนี้ยมันก็ใช้ได้แต่อย่างที่บอกแหละของจีนหญ้ามันเยอะแล้วก็มันไม่ค่อยฟูของที่ว่ามียี่ห้อดีๆมันจะฟูก็จะประมาณนั้นแหละนะฮะเราก็เอามาใส่แก้ว แล้วก็ตัวข้อเนี่ยนะครับ ตัดออกมาเนี่ยเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากกับน้ำยากันลาอีกทีหนึ่งอันนี้คือสูตรผมเนาะแช่ไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับเท่านั้นประมาณนั้น แล้วตรงปลายนะครับปลายปลายข้อเนี่ยต้องบอกเนี่ย ผมจะ ทา นะครับปูนแดง คือพยายามขั้นตอนนี้พยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับปูนแดงเนี่ยให้ทาบางๆนะครับ ไม่ต้องทาแบบหนาๆนะ ผมผมใช้ในส่วนของ อ่าปูนแดงเป็นหลอดไง นี่ผมจะใช้แบบเป็นหลอดแบบนี้ คือความแดงหรือว่ามันจะแบบมันจะไม่เป็นเข้มมากมันจะเป็นน้ำๆนะฮะแล้วก็ความแดงมันก็จะจะยังอยู่ดีก็คือมันจะทำบางๆได้ นะครับแล้วก็พอทาเสร็จแล้วใช่ไหม ทาปูนแดงแล้วใช่ไหมไอ้ตรงข้อส่วนเนี้ยเนี่ยตรงข้อส่วนเนี้ยครับ ผมจะทาน้ำยาเร่งรากนี่เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นนี่มันจะ รากมันจะโผล่แล้วเห็นไหม น้ำยาเร่งรากเนี่ยก็คือผมจะ ทาแบบสดๆไม่ละไม่ไม่ไม่ไปผสมกับน้ำนะก็เอาคัตเติ้ลบัดเราเนี่ยที่ปั่นหูเราเนี่ยเอามาทาตรงข้อทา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  แล้วปล่อยให้เขาแห้งสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้น้ำยาเนี่ยมันเกาะตัวและซึมเข้าไปเราก็เอามาวางบนสแฟกนมอสตามที่เพื่อนๆเห็นแบบในรูปนี้เลยนะครับ อันนี้คือแบบง่ายๆเราก็ไม่ต้องใช้เวลาไม่ต้องไม่ต้องไปหาดินก้ามปูไม่ต้องไปหมักอะไรเลยนะครับเราก็เอามาใส่แก้วปิดฝา แบบนี้ นะครับแต่ว่าไอ้แบบเนี้ยต้องบอกว่าผมอ่ะ จะส่งน้องน้องคอสก็คืออันนี้คือจะเตรียมเตรียมส่งตะกร้านี้เลยนะก็จะลองลองในส่วนของพวกโฟมกันกระแทกนะผมก็จะส่งไปพร้อมกันกับอันนี้ นะแต่ของผมอ่ะที่ทำนะคือจะเป็นแบบนี้ อ่ะ นี่ผมก็จะใส่แก้วอันนี้ไปใช่ไหม แล้วผมก็ อ่ะผมก็จะใส่แก้วแล้วก็ปิดฝาไว้ แบบนี้ นะครับ นี่มันก็จะเป็นสภาพนี้นะแล้วก็ ใช้เวลาประมาณสิบวันนะครับก่อนหน้าผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ได้ละเอียดเท่านี้ทำแบบขี้เกียจขี้เกียจแล้วก็จังหวะมันไม่ได้ไง อันนี้เพื่อนๆดูครับนี่ เขาก็จะแตกหน่อออกมาแล้วนะใช้เวลาประมาณสิบ สิบวันนะสิบกว่าวันประมาณนี้ครับขึ้นหน่อขึ้นตามาแล้ว นี่ นะครับอันนี้ก็ขึ้นแล้ว เห็นไหมเนี่ยนู่นนู่นนู่น เดี๋ยวดู จะหาว่าโมขึ้นทุกตัว นะครับ อันนี้เห็นมันขาวๆไม่ใช่แต่มันเป็นหน่อนั่นน่ะ ต้องดูมุมไหนอันเนี้ยแต่ถ้าดูตาเปล่ามันจะเห็นเป็นหน่อ เห็นไหม เนี่ย อ่ะโอเคเป็นนะเข้าใจแล้วก็อันนี้ หามุมก่อนอันนี้ก็เป็นหน่อแหละ คือจะขึ้นช้าขึ้นเร็วผมจะบอกว่าข้อเนี่ยครับ มันจะมีทั้งเขาเรียกว่าอะไร ข้อที่มีความแก่นะครับแล้วก็ข้อที่เป็นข้ออ่อน ข้อแก่เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลอมแดงอมอะไรอย่างเงี้ยคือสีมันจะเข้มๆข้ออ่อนมันจะสีขาวๆนะครับ นะก็จะประมาณนี้ใช้เวลาสิบกว่าวันครับก็ปิดแก้วไว้ได้เลยแล้วก็ เพื่อนๆก็ไอ้นี่เลย ก็อบ คือไม่ต้องใช้อะไรมากมายเลยแค่นี้แหละเพื่อนๆ ก็สามารถชำ ข้อในส่วนของตัว ข้อไหลต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวไหลฟาโรหรือว่าไหลโคโลคาเซียทุกข้อใช้วิธีนี้เดียวกันนะครับผมจะใช้วิธีนี้ซะส่วนใหญ่เพราะว่าอย่างอย่างที่เคยบอกผมไม่ค่อยมีเวลาในส่วนที่คลิปที่ทำ ใช้ในกรณีพวกดินนะครับดินก้ามปูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือลองทำให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีสแฟกนัมมอสเกิดอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยบางคนไม่สะดวกที่จะสั่งหรือว่าสั่งไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถใช้ดินก้ามปูชำได้หรือว่าใช้ที่เป็นดินเลนผสมน้ำดินปกติดินปลูกเราผสมน้ำให้เป็นแบบเลนๆหน่อยจะแฉะหน่อยอันเนี้ยคือได้มาจากพี่วุฒินะครับพี่วุฒิที่เราเคยไปทำคลิปแรกไม้มิตรภาพกันอันนั้นก็คือ พี่เขาทำดินเลยครับเห็นรอบใหม่มาแกก็ชำดินของแกแกก็ขึ้นปกตินะแล้วก็ได้ผลด้วยแล้วก็ต้นนั้นน่ะจะบอกว่า ผม ต้นของพี่วุฒิใช่ไหมได้จากแกมาใช่ไหมแล้วก็มาอยู่ที่ผมแล้วก็ผมเอาไปเป็นต้นพันธุ์ที่สวนใหญ่ด้วยดอกขึ้นภาพให้ดูคือแบบว่า โตแล้วอะแล้วต้นพี่วุฒิเนี่ยคือผมเลี้ยงแบบน้ำนะก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนยังไงแล้วนะปัจจุบันนะครับอันนั้นคือเป็นต้นที่ทำชำมาจาก จากดินแล้วก็ปลูกนะครับ ในส่วนของไอ้พวกต้นอื่นๆของผมที่ว่าชำแบบนี้เราปลูกไปก็คือจำหน่ายหมดแล้ว <laughs> ต้องบอกว่าจำหน่ายไปหมดแล้วนะเดี๋ยวจะมีให้ดูอีกอีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวตามไปดู ก็อันนี้อ่าเห็นไหมว่าอะไร อันนี้คือในกรณีที่เรามีเยอะๆแล้วนะครับก็คือเราจะทำแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ คนสวน นะครับเปิดให้ คนสวนเปิดถุงให้หน่อย ตอนนี้ไม่คนถ่ายเอง แต่งตัวไม่สุภาพครับ เปิดกว้างๆครับนะเปิดเลย เดี๋ยวเอากล้องเข้าไปก็น่าจะเห็น อ่ะ อ่ะถือนี้ไว้นะโอ้ยมีใบเหี่ยวมันสูงแล้วเนี่ยไม่ได้มาดูตั้ง มันเป็นไอไม่ได้ดูตั้งหลายวันอ่ะ เห็นนะ <laughs> ผมเลย กลับไปก่อนโดนกล้อง อ่ะนี่ เห็นไหมเพื่อนๆก็คือผมใช้ตะกร้าใช่ไหม แล้วผมก็ อ่าอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ สแฟกน้ำมอสเห็นไหม ผมเอาสแฟกน้ำมอสนะครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันนั่นคือแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็น้ำยากันเชื้อรานะแล้วก็เอาใส่ไอ้ตะกร้านี่แหละนะแล้วก็วางเอามาวางวางวางในตะกร้าแบบนี้ นะครับแล้วก็ เอาข้อไหลนะครับ มาวาง บนสแฟกน้ำมอสอีกทีหนึ่ง เห็นไหมดูขึ้นดิ น่าจะขึ้นเกือบทุกข้อแล้วนี่นี่จริงๆแล้วมันมันควรจะเอาออกได้แล้วนะ เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันมันจะยืดแล้วมันก็จะไม่สวยครับเดี๋ยวให้ดูก้าน น่าจะขึ้นทุกข้อแหละดูแล้วเนี่ย ไม่รู้กล้องมันเห็นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นข้อไหลของเลมอนนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวทำไว้ แล้วก็จะแบ่งปันราคาแบ่งปันให้เพื่อนๆราคาไม่แพง นะครับใครอยากได้ก็ทักมาได้นะอีกสัก ครึ่งเดือนครึ่งเดือนหน้ามั่งประมาณเนี้ย ก็ได้นะครับเนี่ยก็ขึ้นหมดเพื่อนๆก็ดู นะครับ ขึ้นถ้าส่วนใหญ่ ส่วนไม่ส่วนใหญ่หรอกผมว่ามันขึ้นมันขึ้นทุกข้อเนี่ย ไม่มีเสียหายเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการชำข้อไหลโคโลคาเซียเราก็ อะไรอ่ะแล้วก็แบบไม่มีเวลานะเอาแบบว่า ไม่ไม่มีเวลานะครับก็จะประมาณนี้เนาะ แบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆ สบายๆสำหรับคนไม่มีเวลานะครับ นี่ นะ อันนี้มันจะมีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเพื่อนๆเมื่อเราชำแล้วเนี่ย นะครับเมื่อเราชำแล้วเนี่ยนะครับก็คือถ้าเพื่อนสังเกตนะ เราตอนเราตัดไหลมาใหม่ๆเนี่ยคือเราจะเปลือกพวกตรงเนี้ย มันจะยังไม่แห้งแล้วมันก็จะติดกับ ลำต้นไหลนะครับไอ้ตรงนี้แหละที่มันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ขึ้นราแล้วก็ ทำให้ตัวไหลเนี่ยข้อไหลเนี่ยมันติดเชื้อราแล้วก็เน่าได้นะครับถ้าตอนแรกที่เราตัดมาทำสดๆปุ๊บเนี่ย แล้วชำสแฟกน้ำมอสนะครับ เรานะฮะชำไปก่อนสักสามวันสี่วัน ตอนแรกที่เราได้มานะครับคือมันจะใสๆใช่ไหมถ้ามันไม่แก่จัดแบบเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในรูปอะนะคือตัวเปลือกเขามันจะยังใสอยู่มันยังติดกับตัวข้อมันจะแกะไม่ได้ เราชำไปสักสามวันสี่วันพวกนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยก็มาแกะเพราะไอ้ตรงนี้มันเปลือกมันจะเริ่มดำ เริ่มดำเราจะมาแกะตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดเชื้อแล้วก็เป็นเชื้อราตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมเจอนะครับเพราะว่า ตัวเปลือกเนี่ยมันเน่าแล้วก็เชื้อรามันจะขึ้นตรงเปลือก นะครับก็พยายามซูมให้เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยตรงนี้คือเปลือกมันแต่ตอนเราตัดมาตอนแรกอ่ะมันยังไม่แห้งนะมันจะใสๆแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ไงเพราะว่าแต่ละคลิปบางทีผมก็ถ่ายเป็นช่วงๆเก็บภาพเป็นช่วงๆถ้าเจออะไรตรงที่ว่ามันเป็นเออพอจะแชร์ข้อมูลแล้วเป็นเทคนิคดีๆให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบได้เนี่ยผมก็จะเก็บเป็นช็อตเป็นช็อตไว้อะไรประมาณเราก็มารวมคลิปอีกทีหนึ่งประมาณนี้ นี่แหละเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้ต้นไม้รอดนะครับแล้วก็ไอ้แบบเนี้ยมันจะขึ้นราทำให้ต้นเรามีปัญหาได้นะก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็หลังจากที่ ชำเสร็จแล้วเอาไว้ในแก้วเสร็จแล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็จะถามว่าควรจะจะเอาไปวางไว้แบบไหนนะครับในส่วนตัวแล้วนะครับถ้ามีในลักษณะของที่ร่มลำไรนะครับก็อย่างเพื่อนๆเห็นในรูปนะฮะก็ถ้ามีแสงตรงไหนก็เอาไปวางไว้ตรงนั้นก็ได้แต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยคือของผมเนี่ยมันจะอยู่ผมจะวางไว้ในบ้านเพราะไม่มีที่แล้วไงเนี่ยผมก็จะวางไว้อย่างเงี้ยครับ นะฮะวางไว้หน้าทีวีนะครับแล้วก็อย่างเงี้ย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 เนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย นะแล้วก็บางตัวก็อย่างเงี้ยหน้าทีวีอย่างเงี้ยแล้วถ้าเปิดทีวีดูไปมันก็จะอยู่ประมาณอย่างเงี้ยแหละครับอันนี้คือจุดวางผมผมไปทำงานก็มันก็จะอยู่ มันก็อยู่ตรงนี้แหละก็ปิดบ้านไม่ได้เปิดไฟอะไรไว้อย่างเงี้ยครับก็จะประมาณนี้แหละแต่ถ้าเขามีแสงมันจะดีกว่าอย่างเช่นบางต้นที่มันขึ้นเป็นหน่อแล้วใช่ไหมถ้ามันอยู่ด้านนอกแล้วก็โดนแสงเขาก็จะโตเร็วขึ้นแต่ถ้ามันอยู่ในที่มืดแสงน้อยมันก็จะโตช้าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ ลองดูนะครับว่า ความเหมาะสมนะครับ มันอยู่ตรงไหนแล้วก็ถ้ามันยังไม่มีหน่อมีอะไรโผล่ขึ้นมามันก็ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันเริ่มมีหน่อแล้วครับก็พยายามจัดสรรพื้นที่ที่เราจะวางให้ได้เหมาะสมที่สุดเพื่อที่ต้นไม้เราจะได้โตไวแล้วก็แข็งแรงนะครับเพื่อนๆ โอเคคลิปนี้ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะในการทำคลิปต่อไปแล้วก็แชร์ไปให้คนที่ไม่รู้แล้วก็ต้องการที่จะเรียนรู้นะครับเพื่อนท่านไหนที่เขาค่อนข้างสนใจนะครับที่อยากปลูกต้นไม้เพื่อช่วยสร้างรายได้นะฮะเป็นอาชีพเสริมผมที่ผมทำทุกอย่างมาเนี่ยผมไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักนะครับเพื่อนๆก็คือส่วนใหญ่ที่ทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็เป็นการทดลองแล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อที่จะช่วยค่าใช้จ่ายต่างๆที่เรานะครับมีค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนาะก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็อยู่หลังบ้าน อันนี้จะเตรียมย้ายแล้วเพราะเริ่มเคลียร์หลังบ้านเสร็จหมดแล้วนะครับถ้าผมหันกล้องไปข้างหลังเนี่ยโคตรรกเลยตอนนี้บอกให้แต่ว่าทำหลังคาทำอะไรใหม่ละเพื่อปรับปรุงแล้วก็ขยายนะครับใครดูคลิปผมเนี่ยบางคนคิดว่าเป็นสวนนะที่เนี่ยจริงๆไม่ใช่ครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูครับเนี่ยเครื่องซักผ้า อันนี้คือข้างบ้านพื้นที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรครับก็คือตรงไหนวางจุดได้แล้วก็เราจัดเรียงอะไรได้บางทีมันก็รกๆบ้างนะผมถ่ายคลิปอะก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับก็คือเพื่อช่วยเสริมรายได้แล้วก็ต้องบอกเลยว่า คือปีนี้ ถ้าไม่ได้เรื่องไม้ประดับไม้ด่างมาช่วยก็ก็แย่เหมือนกันนะครับนะก็อย่าคิดมากนะครับปลูกไปเถอะปลูกไปเถอะบอกว่ามันจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับขายห้าสิบบาทขายร้อยก็ขายไปนะฮะเพราะว่าถ้าเรารู้จัก ปลูกได้ขยายเป็นนะยังไงมันช่วยรายได้เพื่อนๆแน่นอนผมไม่ได้มาชี้นำหรือว่าแนะนำเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักคนที่ทำเป็นอาชีพหลักจริงๆแล้วก็เขาก็ทำค่อนข้างเยอะนะแต่ในส่วนของเราเนี่ยเราทำเป็นอาชีพเสริมเนาะก็ข้างบ้านมีพื้นที่อะไรก็ลองดูนะครับสำหรับเพื่อนๆก็ตามนั้นส่วนคลิปนี้นะฮะหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจบคลิปรอบสองแล้วมั้งเนี่ยไม่จบสักทีไปละสวัสดีครับ แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อย ก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่าน แล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆน่ะทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไร แล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ